กลับไปไกลๆนิดนึงนะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้คิดนะครับว่าว่าเราจะมาถึงทำอาชีพแบบนี้นะครับเกี่ยวกับด้าน
อืม
EV โดยเฉพาะแบบนี้นะครับซึ่งถ้าจะให้เท้าความเนี่ยจริงๆแล้วผมเริ่มจากความชอบก่อนครับตอน สิบแปดเนี่ยด้วยช่วงรอยต่อระหว่างเรียนจบปวสไปรับเหมาก่อสร้างก่อนต้องยอมขายเนื่องจากว่าพอเวลาเราเริ่มติดลบแล้วครับเรารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วเนื่องจากเงินที่เราตั้งเบิกก็ไม่พอครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับแล้วเราก็ไม่อยากมีปัญหากับคนงานเราด้วยครับ
อ่า
เราก็เลยจำเป็นต้องขายครับมีตึกมีห้องแถวก็ขายหมดเลยครับเพราะในวงการก่อสร้างปกติเขาจะไม่รักษาน้ำใจกันเลยงานหมดเขาจะตัดคนงานทิ้งเลยแต่เรา
อ่า อ่าแต่เราก็เหมือนเราแบกไว้
แบกไว้ครับแบกไว้พอถึงจุดสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไปแบกเขาไว้เราเนี่ยครับเจ็บทุกคนมองว่าบ้าแล้วครับ
เอา อ่าอ่า
บ้าแล้วมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนจะพาครอบครัวลำบากแน่ๆ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EV Job นะครับรายการที่นำเสนอโอกาสอาชีพที่เกิดใหม่นะครับสำหรับการมาของรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ EV นี่เองพบกับผมนะครับเวลนะฮะที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้หลายคนก็บอกว่าวันนี้นะรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาในเมืองไทยนะครับมันมาแย่งชิงงานนะทำให้คนต้องตกงานมากขึ้นนะครับแต่ต้องบอกว่านะฮะเหรียญมันมีสองด้านนะเกิดวิกฤตแต่มันก็มีโอกาสขึ้นเสมอนะครับมันก็มีโอกาสอาชีพใหม่ๆที่เกิดขึ้นสำหรับการมาของรถยนต์ไฟฟ้านะครับเราก็เลยอยากจะนำเสนอนะฮะว่ามันมีอาชีพอะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะครับเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะและสร้างการเตรียมความพร้อมในการเตรียมตัวรับโอกาสดีๆเหล่านี้นะครับสำหรับเกสวันนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นคนที่สร้างอาชีพจากการมาของ EV นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่างซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าตัวฉกาจอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ผมช่างดำครับวีรศักดิ์แป้นพ่วงนะครับก็ประกอบกิจการเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรถพลังงานไฟฟ้าครับแล้วก็มีการดัดแปลงด้วยครับผมปีนี้ครับอายุ
โอ้
สามสิบสี่ ปีครับ
หลายคนเนี่ยก็รู้จักช่างดำนะว่าเริ่มต้นนะก็คือมีการดัดแปลงที่เรามาเจอกับช่างดำนะก็มีติดโซล่าเอาแบตเตอรี่มาใช้หลังๆเนี่ยมีการซ่อมรถไฟฟ้าที่เขาตีคืนเป็นซากด้วย
ครับผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นช่างซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าครับด้วยความคิดของตัวเองนะครับ
ก่อนหน้านี้คิดไหมว่าตัวเองจะมาทำอาชีพนี้
กลับไปไกลๆนิดนึงนะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้คิดนะครับว่าว่าเราจะมาถึงทำอาชีพแบบนี้นะครับเกี่ยวกับด้าน
อืม
EV โดยเฉพาะแบบนี้นะครับซึ่งถ้าจะให้เท้าความเนี่ยจริงๆแล้วผมเริ่มจากความชอบก่อนครับ สนใจชอบก็เลยพยายามจะทำให้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆจนอยู่ดีๆมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็ทำให้เราได้เริ่มเอาเงินก้อนสุดท้ายเรามาลงครับก็เลยกลายเป็นว่าพอมีคนเห็นว่าเราทำแบบนี้ก็เลยเกิดเป็นอาชีพขึ้นมาทำให้เราเริ่มเปลี่ยนความคิดตามว่าโอเคอันนี้แหละอาจจะเป็นอาชีพได้ก็เลยทุ่มเต็มที่มาด้านนี้ครับก็เลยกลายเป็นมาถึงปัจจุบันครับ ผมจบปวสไฟฟ้ากำลังครับจบตอนอายุสิบแปด
แล้วตอนนั้นทำเกี่ยวกับไฟฟ้าอะไรเลยไหมช่างรถไฟฟ้าเลยป่ะ
ไม่ไม่มีโอกาสได้ทำเกี่ยวกับระบบไฟฟ้ากำลังตามที่เคยเรียนเลยเพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานผมเนี่ยคือคุณพ่อผมเนี่ยเปิดอู่ปะผูกคอพ่นสีช่วงล่างก็เลยมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับด้านรถยนต์บ้างบางส่วนอาจจะไม่ได้ชอบสักเท่าไหร่เพราะเนื่องจากงาน body รถงานช่วงล่างหรือว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันค่อนข้างจะมีน้ำมันเยอะหรืออะไรก็ตามนะครับมีเสียงดังกลิ่นควันอะไรเงี้ยครับพอเวลาไปมองเห็นรถไฟฟ้าซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยก็เลยอยากจะทำดูครับ ตอนสิบแปดเนี่ยในช่วงรอยต่อระหว่างเรียนจบปวสช่วงที่จะเริ่มทำงานเป็นตัวของตัวเองนะครับก็คือไปรับเหมาก่อสร้างก่อนจบจบไฟฟ้ากำลังแต่ไปรับเหมาก่อสร้างเริ่มตั้งแต่ทำ footing ขึ้นมาเลยครับผมฟุตโครงสร้างขึ้นมาจบงานเต็กงานสถาปัตย์จบพร้อมส่งมอบเลยประมาณนั้นคือทั้งหมดเลยครับ
อ่าอ่า อ่า turnkey อ่า ก็คือทั้งงานโครงสร้างตกแต่งระบบไฟฟ้า
ใช่ครับรวมถึงงาน built-in ด้วยใช่ครับ
ก็คือทำเองหมด built-in ด้วย
ครับผมก็คือทำเองหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็น built-in ชุดครัวอะไรพวกนี้ก็ดีไซน์เองทำเองจบงานทั้งหมดเลยครับ
แล้วตอนนั้นเป็นไงฮะทำแล้วดีไหมตอนนั้นที่ทำ
ตั้งเป้าไว้เหมือนกันนะครับว่าเราจะทำประมาณนี้แหละช่วงประมาณสักสามปีห้าปีถ้าเราคิดว่าดีเราจะไปต่อแต่ถ้าเกิดเราไม่ดีเราจะต้องหาอาชีพเข้ามาเสริมหรือว่าเปลี่ยน
แล้วตอนนั้นคือเราทำก็ดูแล้วมันก็ดูอนาคตสดใสนะ
ถือว่าดูดีเหมือนกันนะครับพี่เนี่ย
เด็กอายุสิบแปดจบมา
ใช่ครับ
เป็นผู้รับเหมา
ใช่ครับ
มีช่างทำบ้านโอ้โหเงินหมุนเวียนก็น่าจะเยอะเหมือนกันเป็นล้าน
จริงๆก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับเยอะจนเรียกว่าดีใจด้วยซ้ำครับว่าเอ๊ะเรามาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่าดีใจเพราะว่าในในช่วงนั้นคิดว่าดีสุดแล้วเพราะว่าเราคือตัวผมเองครับเรียนนอกเขาเรียกว่ายังไงครับไม่ได้เรียนอยู่ในระบบครับมต้นมปลายผมก็เรียนกศน ก็เลยคิดว่าในการเรียนของผมแบบนี้การใช้ชีวิตก็ไม่ได้สบายนะครับ
อืมอืม
ก็พอมาได้จับเงินประมาณนี้ผมก็คิดว่าผมโอเคแล้วนะอะไรเงี้ยครับ
อ่าได้จับเงินหลักล้าน
ใช่ครับก็คือ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนที่เราคิดว่าครั้งแรกจับเงิน
ก็ เริ่มเริ่มที่เป็นร้านที่มาอาจจะประมาณสักอายุสิบเก้าครับ แต่ก็เนื่องด้วยสเกลงานที่พอผู้ใหญ่เขาเห็นความสามารถเราเขาก็จะกล้าให้งานเราใช่ไหมครับเราก็เลยได้เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนขยับเป็นงานคอนโดครับจากห้องเดียวขยับเป็นหนึ่งชั้น
โอ้ อ่า
จากหนึ่งชั้นยกแท่งให้เราไปทำเป็นทั้งคอนโดไปเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า อ่า
ย้ายมาจากงานคอนโดก็ขยับไปเป็นงานเซ็นทรัลอะไรพวกนี้ครับ
โอ้โห
คือเงินที่เราได้มามันได้เยอะก็จริงครับแต่ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะตามตัวครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีก็ตามอันนี้สำคัญมากเลยแล้วก็ค่าแรงครับแต่สุดท้ายแล้วครับพี่บริหารยังไงก็ตามเนื่องด้วยจากว่ามันมีความระยะเวลาที่ตั้งใจไว้ด้วยครับว่าเราอาจจะแบบถึงจุดนี้แล้วช่างมีอยู่ประมาณสามร้อยคนครับรู้สึกว่าจะเยอะเกินไปกับคนอายุยี่สิบแล้วตอนนั้นนะครับก็ประมาณยี่สิบต้นๆผมก็คิดว่าผมไม่ไหวแล้วนะต้องดูแลคนหลายช่วงอายุครับ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งเราก็ต้องปรับตัวหาเด็กที่ประมาณสิบปลายๆกับคนรุ่นที่แบบเก่าๆเลยหกสิบกว่ายังมีทำงานอยู่ใช่ไหมครับพี่แล้วก็ช่วงนี้ต้องปรับตัวเยอะๆบางทีปวดหัวเพราะเราปรับแค่ไหนพวกเขาไม่ปรับมันก็แย่อยู่ดีครับในเรื่องการควบคุมงานก็เหมือนกันครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะมีจุดจุดหนึ่งที่แบบแต่ละไซต์งานนะครับคือเรียกว่าสะสมยอดที่มันเรียกว่าเป็นยอดจมครับมันก็เลยทำให้เกิดการขาดทุนขึ้นมาครับ เพราะในวงการก่อสร้างปกติเขาจะไม่รักษาน้ำใจกันเลยงานหมดเขาจะตัดคนงานทิ้งเลยแต่เรา
อ่าแต่เราก็เหมือนเราแบกไว้
แบกไว้ครับแบกไว้พอถึงจุดสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไปแบกเขาไว้เราเนี่ยครับเจ็บ ซึ่งตรงนั้นแหละครับมันเป็นค่าใช้จ่ายขึ้นมามันทำให้เราต้องขายทุกอย่างครับ
โอ้ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นก็น่าจะประมาณยี่สิบสองแล้วมั้งครับยี่สิบสอง
ยี่สิบสองก็คือทำรับเหมามาสามปีถึงจุดสูงสุดจับเงินล้านตอนสิบเก้า
ครับยี่สิบสองถึง ใช่ครับ
ผ่านไปสามปีต้องยอมขายทุกอย่างเลย
ต้องยอมขายเนื่องจากว่าพอเวลาเราเริ่มติดลบแล้วครับเรารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วเนื่องจากเงินที่เราตั้งเบิกก็ไม่พอครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับแล้วเราก็ไม่อยากมีปัญหากับคนงานเราด้วยครับ
อ่า
เราก็เลยจำเป็นต้องขาย
ขายอะไรบ้าง
อะไรอะไรที่สะสมมาแล้วเราก็ขายเช่นผมมีตึกอยู่ที่สุพรรณบุรีก็คือที่บ้านเกิดครับมีตึกมีห้องแถวก็ขายหมดเลยครับมีรถเฮียบรถสิบล้ออะไรก็ตามครับรถยนต์อะไรก็คือขายหมดเลยเรียกว่าเหลือรถไว้ใช้คันเดียวครับแล้วเอาเงินตรงนั้นไปจ่ายค่าแรงครับ แล้วก็เหลือเงินมาตั้งต้นอยู่ประมาณแสนหนึ่งได้มั้งครับที่เอามาเริ่มงานไฟฟ้าแบบจริงจังเพราะในระหว่างที่ทำเนี่ยผมชอบด้วยความชอบรถ อี วี ใช่ไหมเล่นของผมมาเรื่อยๆศึกษามาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบตเรื่องมอเตอร์หรืออะไรต่างๆพวกนี้ครับในระหว่างนั้นครับตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปผมจำไม่ผิดคือทำสร้างรถขึ้นมาครับเป็นรถสามล้อทรงสปอร์ตคันเล็กๆไม่ใหญ่มากครับก็เราก็ขึ้นโครงทั้งโครงสร้างช่วงล่างระบบต่างๆคือทำด้วยมือ
อ่า ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับจนจบ
อ่า
body ต่างๆแล้วก็ขาย
ครับ อืม
คือในระหว่างคันนั้นนะครับเหมือนเราได้เรื่องเขาเรียกว่าไงครับยอดคนติดตามจาก Facebook ที่เห็นการทำงานของเราว่าเราเราจะโพสต์ไปเรื่อยๆวันสองวันโพสต์ทีว่างานคืบหน้าแค่ไหนครับก็ได้คนติดตามจากตรงนั้นมาพอจบจากคันนั้นเนี่ยก็เริ่มได้ลูกค้าใช่ครับเริ่มมีคนมั่นใจว่าอ๋อเขาคงไม่หนีเราไปหรอกอะไรอย่างเงี้ยโดยประมาณคิดตัวเองนะครับก็เริ่มมีลูกค้าตั้งแต่วันนั้นครับ
อ่า อ่า คนก็มาซื้อ อันนั้นตอนนั้นมาตั้งอู่ที่นี่หรือยัง
ยังไม่ได้เปิดอู่ครับก็คือมามาอยู่ที่นี่แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเป็นอู่เนื่องว่าเปิดเป็นส่วนตัวก็คือทำ
อ่าเป็นเล็กๆอ่าทดสอบความอ่าก็คือมาตั้งหลักที่ลำพูน
ทดสอบความสามารถของตัวเองก่อนใช่ครับ ใช่ครับก็คือขายทุกอย่างแล้วมาอยู่ที่ลำพูนครับก็เลยเอาเงินหนึ่งแสนนั่นแหละครับมาทำคันนี้เสร็จส่วนหนึ่งเนี่ยก็แบ่งไปทำเปิดร้านหมูกระทะเจ๊งครับพี่ เนื่องจากว่าเขาขายหมูกระทะกันเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้วซีฟู้ดเขาจะประมาณสามร้อยเก้าสิบเก้าแต่ผมป๋ามากเลยพี่หมูกระทะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าพร้อมซีฟู้ดด้วยเลย
ก็เห็นว่าเออ กระแส อ่า โอ้โห
เขาขายกันสี่ร้อยเก้าเก้าเก้าผมกะเลยหนึ่งห้าเก้าจะล้มแถวนี้ให้เรียบเลยเราจะอยู่ล้มล้มเองเลยพี่ไม่เป็นท่าเลย
อ่า อ่า
ขาดทุนวันหนึ่งวันหนึ่งเยอะมากครับก็เติมเข้าไปจนเงินมันหมดแล้วก็พอดีกับจังหวะที่รถที่เราทำต้นแบบเนี่ยเสร็จพอดีร้านเจ๊งพอดีรถเสร็จพอดีครับมีเงินกลับเข้ามาพอดีมันเลยกลายเหมือนกับว่าช่วงรอยต่อแบบหมิ่นมากแต่ก็ดีที่หลุดออกมาได้ก็คืออันนั้นเจ๊งอันนี้หนุนให้เรากลับขึ้นมาได้ใช่ครับ
อ่าอันนี้โตได้
เป็นเรื่องของความฟลุกแล้วก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจของผมส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าที่ที่สุพรรณผมอยู่หน้าโรงงานน้ำตาลซึ่งมลภาวะหน้าโรงงานเราไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมเพราะมีทั้งโรงงานแอลกอฮอล์โรงงานผลิตไฟฟ้าคืออยู่โซนนั้นติดกันหมดเลยใช่ครับเป็นเครือเดียวกันซึ่งมลภาวะมันแย่ก็เลยอยากพาพ่อกับแม่มาอยู่ที่นี่เนื่องจากอากาศก็ดีกว่าแล้วอีกอย่างตรงนี้เป็นที่ของอาผมอาผมก็เลยแบบแบ่งสัดส่วนให้อยู่นะตรงนี้ก็เลยพอดีครับ
พี่ถาม
ไม่มีเลยเนี่ยต้องใช้คำว่าไม่มีเลยจริงๆครับเนื่องจากว่าผมไปถามใครก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเนื่องจากว่าพอความไม่มีศึกษาจาก YouTube ต่างประเทศ
อ่า
มองได้แค่ภาพเพราะฟังไม่รู้เรื่องครับไม่รู้ภาษาอังกฤษนะครับพี่
อ่า อ่าอ่า
เพราะงั้นก็เริ่มจากดูภาพ
ครับ
แล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้ด้วยประสบการณ์ที่เราเจอครับ
อ่า
อ่ะต่ออันนี้แบบนี้ใช้ไม่ได้จำไว้แล้วครับถ้าต่อเหมือนเดิมพังนะเสียเงินอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มเก็บเกี่ยวจากประสบการณ์มากกว่า
อ่า
เอาจริงๆนะพี่ครอบครัวไม่เชื่อมั่นแล้วครับว่าผมจะรอดทุกคนมองว่าบ้าแล้วครับ
เอา อ่าอ่า
บ้าแล้วมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนบ้าไปแล้วจะพาครอบครัวลำบากแน่ๆ แต่แต่ด้วยความที่เราแบบชอบแล้วเราก็มันอาจจะมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกได้ครับว่าว่าเราเราสามารถทำได้นะในทางนี้ในความมั่นใจครับ
โอ้โหต้องนึกภาพนะบางคนคนพูดบางทีคนดูไม่เข้าใจนะคือสิบปีที่แล้วมันไม่มีสัญญาณเวลาเราพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าคนไทยก็จะบอกว่าเอ้ยอีกสิบปีอะกว่าจะเกิดแล้วตอนนั้นพี่เข้าใจนะแล้วตอนนั้นรู้สึกโดดเดี่ยวไหมเวลาเราพูดไปแล้วเขาไม่เชื่อในสิ่งที่เรากำลังทำ
ครับ ครับผม โดดเดี่ยวมากเลยพี่แต่ว่าในความโดดเดี่ยวมันทำให้เราต้องพยายามทำให้ได้ทำให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วมันไปได้นะไม่ใช่ว่ามันจะว่างเปล่าเสมอแม้กระทั่งคนในครอบครัวซึ่งเราต้องทำให้คนในครอบครัวยอมรับเราให้ได้ก่อนเขาจะได้เป็นกำลังใจให้เราพอพ้นไปคันแรกๆเนี่ยก็เริ่มทำให้ทุกคนในครอบครัวเริ่มแบบว่าโอเคเป็นเริ่มเป็นกำลังใจให้เนื่องจากว่าเห็นความเป็นไปได้แล้วครับ
อ่า อ่าว่ามีคนจ่ายตังค์ซื้อ
ใช่ครับก็เลยก็เลยทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าเงินหมุนงานเดินขึ้นมาก็เริ่มเอาแบ่งสรรปันส่วนเรื่อยๆจนมาถึงตอนนี้แล้วครับ
แสดงว่าช่วงแรกคือเราเน้นสร้างงานสร้างรถ อี วี เป็นหลัก
ใช่ครับงานสร้างครับ
ก็คือเมตรตามออเดอร์
ครับผม
ก็คือเป็นรถสามล้อเล็กมีอย่างอื่นอีกไหม
มีเป็นรถสามล้อครับรถมอเตอร์ไซค์จักรยานตอนแรกรับงานเล็กๆเลยครับรถสี่ล้อขนาดเล็กรถตุ๊กๆอะไรพวกนี้ครับจะอยู่ในโซนนั้นครับ
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า อ่าตอนนั้นดัดแปลงยัง
ตอนนั้นก็จริงๆยังไม่เริ่มครับยังไม่เริ่มงานดัดแปลงครับจะเป็นงานสร้างมากกว่าครับ
อ่าก็คือสร้างขึ้นมาจากใหม่เลย
ใช่ครับ
วางโฟวางเฟรมวางอะไรเสร็จเรียบร้อยขยับขึ้นมานั้นทำอยู่นานไหม
ตรงนั้นก็น่าจะแช่อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีครับ
หนึ่งถึงสองปี
ใช่ครับ
แล้วก็เริ่มขยับขยายทีเมื่อไหร่
เริ่มขยับขยายมาเป็นงานดัดแปลงครับก็ต่อยอดจากสิ่งที่รู้นี่แหละครับก็เริ่มขยับมาเนื่องจากผมเริ่มจากจักรยานใช่ไหมครับมาเป็นมอเตอร์ไซค์สามล้อเล็กสี่ล้อเล็กก็ขยับมาเป็นสี่ล้อขนาดใหญ่ขึ้นเป็นรถยนต์ปกติครับค่อยๆขยับสเกลครับก็คือเหมือนเรามีพื้นฐานนะครับเราต่อยอดจากพื้นฐานตัวเราเองเพราะเราหาที่ไหนไม่ได้ครับถ้าจะกระโดดไปเลยผมว่าเจ็บหนักแน่นอนตรงนี้แหละครับประสบการณ์ต่อยอดตัวเองครับ
ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองจนอุปกรณ์นี่พังถ้าตีมูลค่าอุปกรณ์ที่เราเรียนรู้เองพังเนี่ยตีเป็นเงินเท่าไหร่
โห ผมว่าน่าจะหลายล้านพอสมควร
นี่คือค่าเรียนที่ทำให้เราเรียนจนจบ อี วี วิชา อีวี
ครับผมเนื่องจากมอเตอร์ controller นะครับ controller ใบหนึ่งเมื่อก่อนก็สี่ห้าหมื่นแล้วครับแบตเซตหนึ่งก็ สามสี่แสนไปแล้วครับพี่ครับคือได้มาแบบเขาบอกว่า
ครับ
สามแสนได้มาประมาณนี้แต่เราใช้ได้แค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่เราจ่ายไปแค่นั้นเองมันมูลค่ามันเยอะมากครับซึ่งกว่าจะหาเงินได้มันก็ยากมากใช่ไหมครับพี่แล้วเราก็
อ่ากว่าจะได้กำไรจากทุนคันที่ขายไปเอามาวนสร้างคันใหม่แล้วต้องมาเรียนรู้อีกแต่ว่าก็ใช้เวลาสะสมลูกค้าจนลูกค้าค่อยๆยอมรับโอ้โหก็เป็นสิบปี
ใช่ครับถ้านับถึงปัจจุบันอาจจะประมาณสิบ สิบต้นต้นสิบสองปีโดยประมาณแล้วกันครับพี่ปีสิบสองปีครับ
พอเราเริ่มจากสร้างดัดแปลงแล้วก็เริ่มมาซ่อมรถเริ่มมาทำโซล่าอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้โอ้โหแต่ก็
ใช่ครับ ก็มองมองมุมมองลูกค้านะครับว่าเขาจะไปทางไหนเราก็พยายามไปตอบโจทย์เขาทีละส่วนครับ
ครับ ครับถ้าคนมาฟังถึงตรงนี้บางคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยบางทีอ่ะอาจจะเป็นเพราะช่างดำโชคดีมีพื้นฐานเรียนด้านไฟฟ้ามาอยากถามว่าไอตอนที่เราจบไอความรู้ด้านไฟฟ้ามาเนี่ยเราคิดว่าต้องขวนขวายเพิ่มอีกกี่เปอร์เซ็นต์ถึงทำอย่างวันนี้ได้
ครับ ถ้ามองจากมุมนั้นนะครับรู้แค่บวกกับลบครับ
รู้แค่บวกกับลบ
ใช่ครับบอกเลย
รู้แค่คู่บวกคู่ลบอย่าช็อตกันพอ
รู้แค่ขั้วบวกขั้วลบเนื่องจากเรียนทวิภาคีเนี่ยเป็นการเรียนปรับวุฒิครับครับถ้าเราพูดกันตามตรงของสถานะการศึกษาในเวลานั้นนะครับคือเราไปเรียน
อ่า เพื่อให้มีวุฒิ
ใช่ครับ
อ่าไปทำงานได้อาจจะได้ไม่โดนว่าเออไม่มีวุฒิไร้วุฒิอ่า
ครับผม ถูกต้องครับพี่เพราะฉะนั้นในในความรู้ที่มีรู้จักแค่บวกกับลบไลน์กับนิวตันก็มีความรู้ประมาณนั้นที่เหลือเราต้องหาเอาเองครับพี่ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ในการขวนขวายความรู้นะเวลานั้นก็ต้องเรียกว่าต้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆครับต้องบวกแน่ๆซึ่งตอนนั้นเนื่องด้วยจากว่าความรู้ที่หาได้เนี่ยค่อนข้างจะมีขีดจำกัดมากๆแค่เราจะ search ในคำคำหนึ่งเพื่อให้เราเจอในสิ่งที่ต้องการมันก็ยากมากแล้วครับ
แสดงว่าพวกศัพท์รถไฟฟ้าอะไรอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ยังไม่เข้าใจตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ถูกไหม
ใช่ครับถึงเราจะ search เป็นภาษาไทยยังไม่เจอครับเพราะตอนนั้นก็ยังไม่มีใครทำครับจะหันไปหาใครล่ะครับในเมื่อทุกคนก็ยังไม่ได้เริ่มครับหรือถ้ากลุ่มที่เริ่มแล้วอาจจะไม่ได้มาบอกกัน
ก็ค่อยๆเรียนรู้ อ่า อืม
แต่ปัจจุบันนี้จะหาง่ายใช่ไหมครับ search เป็นภาษาไทยเราก็เจอแล้วครับ
อืม ถ้าพูดว่าวันนี้อาชีพที่เราซ่อมรถ อี วี วันนี้พูดได้เต็มปากไหมวันเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราได้
ได้เต็มปากครับพี่ว่าอยู่รอดครับเลี้ยงเลี้ยงตัวเราเองได้เลี้ยงพนักงานในอู่ได้ครับ ถ้าในมุมผมแล้วกันนะครับก็น่าจะต้องเป็นเรื่องของช่างยนต์ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าโครงสร้างหลักเรายังเป็นรถยนต์มาตรฐานทั่วไปครับผมก็เรียกว่าเป็นช่างยนต์แล้วกันนะครับงานช่วงล่างอย่างที่สองก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องระบบไฟครับ ดี ซี ดี ซี เอ ซี นะครับที่เป็นระบบ High Volt ครับอันนี้สำคัญครับครับอย่างที่สามอาจจะเกี่ยวกับเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ครับเนื่องจากว่ารถปกติเดี๋ยวนี้ก็รถรุ่นใหม่ๆจะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามามากขึ้นครับสามอย่างนี้ครับต้องรวมกันครับในในคนคนเดียวที่จะเอามาทำเรื่องนี้ครับ
ถึงจะสามารถซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าอย่างนี้ได้
ใช่ครับเพื่อเราจะได้รู้ครบจบวงจรทั้งหมดครับแล้วเราก็จะสามารถเรียบเรียงปัญหาได้แก้ไขปัญหาได้ครับ
ถ้าอยากจะบอกใครที่แบบว่าสนใจอยากทำอาชีพ อี วี อย่างนี้บ้างเนี่ยอยากจะบอกเขายังไงครับถ้าสมมติว่ามีคนที่เขาอยากจะเฮ้ย
จริงๆก็อยากจะบอกว่าให้เริ่มเลยอย่ากลัวอย่ากลัวการเริ่มต้นครับ คือถ้าเอาความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ คือผมไม่กลัวการเริ่มต้นครับ ผมจะเริ่มต้นเลยครับ เริ่มต้นแล้วหาโอกาสเอาครับ ผมเชื่อมั่นว่าจะมีโอกาสให้เราเริ่มต้นได้แน่นอนครับครับผมแล้วก็ความรู้เราสามารถหาเพิ่มเติมได้ ขนาดผมแบบเริ่มในจุดที่ไม่ได้มีใครทำเรื่องด้านนี้ ผมยังเริ่มขึ้นมาได้เลยครับครับผมเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ครับเริ่มง่ายมากครับ ความรู้หาได้ง่ายมากครับ คอร์สอบรมต่างๆ ก็จัดกันเยอะมากเลยครับ เพราะฉะนั้นก็อย่ากลัวการเริ่มต้นครับ
อย่ากลัวเริ่มต้นที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
ใช่ครับครับผม
โอ้โห ก็ต้องบอกว่าช่างดำนี่ก็เป็นตัวอย่างนะ จากแบบเฮ้ยไม่มีอะไรจุดเริ่มต้นแสนสุดท้ายนะหนึ่งแสนสุดท้ายแล้วเอามาทำจนวันนี้สิบกว่าปีที่เดินบนทางนี้
ครับ ครับผม
จนกระทั่งเป็นอาชีพนะ
ครับ
เป็นช่างดำที่หลายคนรู้จักนะครับ มีรถมาให้ซ่อมมากมายที่บางคนบอกว่าซ่อมที่อื่นไม่จบมาจบที่นี่ ตัวเองภูมิใจไหมฮะ
ครับ ภูมิใจสิครับพี่ทำแล้วจบได้ก็ดีใจแล้วครับ
อ่า ผมต้องบอกวันนี้ดีใจที่เราได้คุยกันแบบชีวิตนะเเราพูดถึงชีวิตนะว่าชีวิตมันไม่ง่าย
ครับ ครับผม
ก็นี่คือตัวอย่างนะครับของคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับ อี วี นะครับเปิดใจยอมรับมันและมันมีโอกาสใหม่ๆเสมอโมแต่ไปมองว่าเอ้ยอาชีพเดิมจะหายไปบางคนกลัวอาชีพเดิมจะหายไปแต่มันก็มีโอกาสเปิดขึ้นมาใหม่ถูกไหม
ใช่ครับ
ฉะนั้นช่างดำก็เลยบอกว่าอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่เรียนรู้แล้วก็เก็บโอกาสให้ได้ นะครับโอเค
ครับผม